นะครับวันนี้ มาคุณแม่ นะ วันเกิดนาง ก็เป็นพลขับให้ <laughs> ทำไมตื่นทำไม ตื่นแล้วล่ะ ฮะ
ชอบแอบถ่าย
เอาแอบถ่ายกันไม่ได้นะครับ วันเกิดนางพามาระยองขับรถให้ มีบ่นด้วยว่าแอบถ่ายไม่ได้ ไปทำอะไรวันเกิดไปทำอะไรระยองฮะ
ไปวิ่ง
ไปวิ่ง ลงวิ่งไว้นะครับ ลงแข่งวิ่งวิ่งกี่โลนะ6 โล ไปวิ่งเอาเหรียญมาเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองใช่ไหม ซ้อมวิ่งลู่นะครับ ถึงกับต้อง ขอลู่วิ่งผมมาเลยนะมาซ้อมวิ่ง ซ้อมได้กี่วัน
ซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุกวันวันละกี่โล
วันละ2-3
วันละ 2-3 โล วันละ 2-3 โลลงวิ่งครั้งแรกไง ครั้งแรกที่วิ่งนะ ครั้งแรกที่ลงแข่งวิ่ง6 โล ซื้อชุดยัง
นะ
ชุดก็ยังไม่ได้ซื้อ ใส่ผ้าถุงวิ่งเหรอ
วงวิ่งแล้ว
ใส่กระโปรงวิ่ง เป็นทุกอย่างครับเป็นทุกอย่าง ตั้งแต่เด็กจนโต คำที่ติดปากที่ถามบ่อยๆก็คือกินข้าวยัง หิวไหมนะครับเจอหน้าถามตลอด ไม่มีโอกาสขับรถพา ไปไหนมาไหนนานละ วันเกิดปีนี้เลยอาสาขับรถพาหาพี่สาวน้องสาวที่ระยองหน่อย
ร่มโพไปแล้วเหลือแต่ร่มไทร
ไปส่งไปวิ่งได้ ครับ ลงโพไปแล้วเหลือแต่ร่มใส่บ่นด้วย ก็ พาไปทางดีไม่ไปด้วยนะ ชอบทางโค้งชวนนั่งมอไซค์ก็ไม่นั่ง
ไปนั่งมอไซค์ ใจวายตายหมด
อืม อยากได้อะไรวันเกิด
อยากได้อะไร
ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น อยากมีความสุขก็พอ อยู่ให้มีความสุขก็พอใช่ไหม
ใช่
นะ ปีนี้เท่าไหร่ละ
59
59ละ59แล้วปีนี้ ลงแข่งครั้งแรก ลงวิ่งครั้งแรกอายุ59วิ่ง6โล
ไม่ได้แข่ง
วิ่งรอบนี้เสร็จต้องมีรอบ2ใช่ไหม
เฉยๆก็ไม่ได้แข่ง
วิ่งเฉยๆไม่ได้แข่งไง
ไม่ได้แข่ง
วิ่งการกุศล
ไม่รู้น้องแก
คนวิ่งยังไม่รู้เลยว่า วิ่งเพื่ออะไร ลงไปเท่าไหร่รู้แต่ว่าวิ่ง6โลไปหัดวิ่งมาซ้อมวิ่งมา เดี๋ยวดูหมูหรือจ่าจะวิ่งหรือจะเดิน ลมจะหอบหรือเปล่า
จะหอบกำลังเดิน
แกแกล้งคนตกใจให้ตื่นหน่อย ดันตื่นแล้วก่อน โอเคไปแล้วครับไม่ได้ทันได้แกล้งเลย ได้อัดคลิปอย่างเดียวอัดคลิปปุ๊บตื่นปั๊บอดแกล้ง